ครับชื่อ
มีชัยครับ
ค่าย
ธนพลรีสอร์ท
ไฟนี้ซ้อมมากี่วันเสียงดังๆเลยซ้อมมากี่วันครับ ฮะ ซ้อมมากี่วันได้ซ้อมมากี่วัน
หนึ่งอาทิตย์ครับ
<laughs> ซ้อมอยู่ที่ค่ายธนพลเลยใช่ไหมอยู่ที่สระแก้วเนาะ ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ อายุเท่าไหร่แล้วครับ
8 ขวบครับ
8 ขวบสูงเท่าไหร่ ประมาณ
120ครับ
120เราเป็นมวยสไตล์อะไรเนี่ย
ปกติครับ
วันนี้เราต้องมาเจอใคร นิวเริงศักดิ์น้อยเนาะเคยต่อยเขาไหม ครั้งแรกเลยเหรอแล้วรู้ยังนิวเริงศักดิ์น้อยเขาเป็นมวยสไตล์อะไรดูป่ะได้ดูไหมยังเลยเดี๋ยววันนี้ต่อยกับเขา วางเกมวางแผนยังไงดี วางเกมยังไงหรือต่อยตามสไตล์เราไปเลย เนาะแล้วเดี๋ยวไปแก้ไขอาวุธเขาบนเวทีเนาะ ล่าสุดนี่เราต่อยที่ไหนมา ก่อนที่จะมาไฟเนี้ยไปต่อยที่ไหนมา ต่อยอยู่ที่ไหนครับ จำได้ปะ อ๋อไปต่อยโคราชใช่ไหมเป็นไงบ้างชนะหรือแพ้
ชนะครับ
อ๋อชนะด้วยเหรออันนั้นช่างต่อยหรือปล่อยต่อย
ปล่อย
ฮะ ปล่อยต่อยหรือช่างต่อย
ปล่อยครับ
ปล่อยครับ
อ๋อแต่วันนี้มาที่นี่ช่างต่อยเนาะวันนี้ต่อยกี่กิโลเนี่ย21 กิโล เมื่อกี้ซ้อมหนักแล้วเป็นไงบ้างเกินหรือขาด หรือพอดี
เกินครับ
เกินอยู่เท่าไหร่
2 ขีดครับ
3 ขีดก็เดี๋ยวมาวิ่งยืดเส้นยืดสายหน่อยเนาะ ร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์ละ เต็มร้อยยัง วันนี้พร้อมเอาชนะกลับบ้านเปล่า <laughs> แล้ววันเราคุมมากี่กิโลเนี่ยได้คุมไหมหรือปล่อยเลย คุมไหมโลนึง2 โลคุมกี่กิโล ฮะ โลนึงหรือ2 โล ประมาณ <laughs> อ้าวต่อยมวยไทยมากี่ไฟแล้ว ทั้งหมด
32
32 ไฟแล้วคนจังหวัดอะไรครับ
แก้ว
เด็กสระแก้วเอาฝากเชียร์ช่วยแฟนคลับเราหน่อยเร็ว ฝากเชียร์หน่อย เอาเร็วฝากเชียร์ผมด้วยเร็ว
เก็บผมด้วยนะครับ พูดภาษาไทยก็ได้อ่ะ
<laughs> โอเคไม่เป็นไรขอบคุณมากครับโอเค